ไปค่ะทุกคนเอาขวดไปขาย เอาไปหยอดตู้ แลกเหรียญแลก ได้เงินคืน ขวดละ 8-9 บาทมั้ง เอ้า Åpen ikke døra. Nei. Oi. Åh. Sorterer ikke farve, hæ?
Nei.
Ja.
Bare glass, glass er glass.
ที่นอร์เวย์ไม่ได้แยกสีของขวด บางประเทศแยกสี Du må vaske hendene godt etterpå.
Ja, jeg tar en kanne.
โป๊ยเซียนก็มี สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ปามาถูกวันที่ของราคา 10 โครน ประมาณ 40 บาทนะ อันนี้ปาได้สิ่งนี้ 40 บาท โอ้ ผักหมดล็อกแล้ว ที่สีแดงๆอ่ะเป็นราคาที่ลดราคานะคะ แล้วก็มันก็เหลือน้อยนิดเดียวอ่ะ อันที่ลดราคานะ คนเขาก็ชอบซื้อของลดราคาเนาะ ไม่ว่าจะที่ไหน อันนี้มะม่วงใหญ่ มะม่วงใหญ่ อันนี้ 20 โครน คูณ 4 ไปราคาช่วงนี้ จะไปซื้อ นี่เบอร์รี่ เบอร์รี่ต่างๆ ลูกฟิก ลูกฟิกลูกละ 40 บาท นี่กาแฟที่ปาชอบ ปาไม่ได้ถือรถเข็นนะ มองหารถกันนะคะ ทุกคนใช้หน้ากากกันหมด ปาเดินย้อนศร Skal vi ned? God morgen. วันนี้ปลุกหมานะ ปลุกน้องหมา ตอนนี้ตี 3แล้ว แม่ตื่นตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ทุกคนก็นอน ทุกคนก็นอน อลีเข้าตู้เย็น อลีเข้าตู้เย็น แม่ทัช แม่หิว อะไรเนี่ย ถุงอะไรเนี่ย นี่ วันนี้แม่ปลุกลีเลย ทุกวันนะคะ เขาจะปลุกปา แต่ว่าก็ไม่ทุกวันนะ บางวัน เขาได้หมอนที่แบบว่าเป็นหมอนที่พวกเราใช้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเอามาให้น้องหมา เขาก็เลยได้หมอนที่แบบว่าสงสัยเขาชอบ แล้วเขาก็ไปนอนตรงนั้นนะคะ เป็นหมอนที่แบบว่ามีโฟมข้างใน แต่ก่อนเป็นของพวกเราเอง เป็นของมนุษย์ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ปิดคลิปตอนที่ว่าไปซื้อของนะ กลับมาก็ขนของเข้าตู้เย็น แฟนขนของเข้าตู้เย็น ปาทำอะไรวะ ปาง่วงนอนนะ ปาก็ไปนอนตั้งแต่ตอนไหนอะ 6 โมงมั้ง ได้โยเกิร์ต ได้โยเกิร์ตมาตั้ง เขาลดราคาหลังจาก 14 โครนนะคะ ก็เหลือ 10 โครน ก็อย่างละ 4 โครนนะ ก็ได้มาโยเกิร์ต เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติอันนึง แล้วก็อันนี้เป็นไม่มีน้ำตาลนะ God morgen God morgen naturell โยเกิร์ตธรรมชาติไม่ใส่ ก็คือไม่มีน้ำตาลเนาะ ปกติโยเกิร์ตก็ไม่มีน้ำตาลไม่ใช่หรอ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ แต่ว่าปราศจากน้ำตาล เดี๋ยวเอามากินอันหนึ่ง เพราะว่า โอ้โห ตื่นเช้าก็กินเช้านะคะทุกคน เพราะว่าปานอนเร็วเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นราคา 10 โครนเหมือนกัน แป๊บนึงนะคะ ไม่รู้ตัวกดสต็อปยังไง มันเสียงดังเวลาเราเปิดนาน อันนี้ลดเยอะหน่อยนะคะ เป็นน้ำแอปเปิ้ล กับมีอีกชนิดหนึ่งเป็นน้ำส้ม นี่นะคะ ขนาดเท่าไหร่ ยังไม่ถึงลิตรหรอก 1.5 ครึ่งลิตรนะ จาก 19 โครนนะคะ คูณ 4 นะคะ จาก 19 เหลือ 10 โครน ก็ประมาณก็ 40 บาท เดี๋ยวไปกินอาหารเช้าป่ะ เอ้า กล้วย กล้วยบังกล้องสมิธเลย โอ้ อารมณ์เหมือนซอมบี้นะคะทุกคน เฮ้ย ลูกกินของหวานไปอันนึง ทำเมื่อวานนะคะ ก่อนไปซื้อของก็ได้ทำขนมหมกเป็นรสหวานนะ อัญชัน เขาชิมรสเค็มไปนะคะ แล้วเขาไม่ชอบ เอ้า อันนี้มันเป็นซิงค์ เอาตี 3 คือจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่แบบตรงข้ามกับบ้านของเพื่อนบ้านนะ ถ้าเขาตื่นตอนนี้ก็คือเขาเห็นปานั่งอยู่ในครัว โอ้โห สีขนมหมกหรือว่าขนมเทียนนะ มันเป็นสีม่วงแบบอัญชันมากๆเลยนะ เหนียว กลิ่นนี้นะ สีมันสีชมพู แล้วก็เป็นแบบ อ๋อ เป็นดอกแอปเปิ้ล กลิ่นของดอกแอปเปิ้ลนะ ซึ่งมันไม่ค่อยถูกใจเลย อันนี้มันเป็นแบบว่า ชนิดที่แบบยกดื่มได้สะดวก ส่วนมากเวลาไปทำงานหรือว่าไปเรียนนะ คนก็จะชอบซื้อรุ่นนี้นะ ดีใจไปตรงกับวันที่ของลดราคา นานๆเขาจะมีทีนะคะ เป็นโปรโมชั่น ซึ่ง ไม่รู้บ่อยหรือเปล่านะ เพราะว่านานๆปาไปร้านขายของสักที เอ๊ะ มันจะเปิดยากๆ ก็คล้ายๆบ้านเราใช่ไหมคะ เตรียมอาหารไว้ว่าจะทำอาหารเกาหลีนะคะเป็นแบบว่าซอสโคชุนจังเผ็ดๆนิดนึงเนาะ แต่ใจอะตอนนี้อยากกินอาหารที่เอาออกมาแหละค่ะเป็นข้อไก่ เมื่อกี้ได้รับข้อความจากเมืองไทย สงสัยเป็นสวัสดีวันอะไรวันนี้พฤหัสหรือศุกร์นี่แหละ สวัสดีตอนเช้าอะไรประมาณนี้แหละ มีข้อความส่งมานะ ราสเบอร์รี่ยังไม่เคยกินของอันนี้นะราสเบอร์รี่กูหมอนปกติกินแบบว่าเป็นอัลมอนด์นะตีสาม อันนี้จะกินให้หมดภายใน1วันนะ Coffee บราซิล สีเขียวอร่อยนะ กลมกล่อม ขมขม มันมันเมื่อวานนะคะที่ปาไม่ได้ปิดคลิป ตอนที่เดินอยู่ในช็อปนะว่าจะพาดูนั่นนี่แต่ว่าเราไม่สามารถใช้เวลานานได้ ไม่ใช่เขาจำกัดเวลานะเขาไม่ได้จำกัดเวลาอะไรเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากใช้เวลาอยู่ในนั้นนานเนาะเวลาพอเดินไปสุดตรงล็อกแล้วใช่ไหมคะคนก็มีประมาณหนึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ว่าก็เหมือนจะมีปกติปาไปตอนค่ำใช่ไหมมันก็จะไม่มีเยอะแต่เมื่อวานเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะสินค้าที่แบบเขาลดราคาลงมาถูกด้วยหรือยังไงก็ไม่รู้นะก็จะมีมากกว่าปกตินะเดินไปสุดล็อกแล้วตรงมุมนะคะเวลาเราไปปะทะกับใครอ่ะเหมือนจะไปใกล้ใครนะก็มีการแบบหลบกันก็มีการชะงักก่อนแล้วก็สโลว์ช้าๆแล้วก็เดินไปชิดๆมุมที่สุดนะเป็นอัตโนมัติทั้งเขาและเรานะ มีข่าวอะไรเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คอมเมนต์ไว้นะคะ ให้เพื่อนๆเห็นช่องตัวเอง แล้วก็ค่อยมากินข้าวด้วยกันคลิปหน้านะ คงจะเป็นอาหารแบบอีสาน พอดีป้าจะได้แช่ข้าวเหนียวนะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการแช่ข้าวเหนียว แต่ว่าตอนนี้มันยังตี 3 อยู่ ประมาณ 9 โมงเช้าค่อยมากินข้าวกันนะ ข้าวเหนียวนี่ไม่มีปัญหาเลยในการไอ้นี่เนาะ แต่ก่อนคิดว่าต้องแช่ค้างคืนนะ แต่ไปๆมาๆพอเราแบบได้ใช้บ่อยขึ้น เรารู้ว่า อ๋อ 1 ชั่วโมงมันก็ด้วยน้ำร้อนนะ เปิดก๊อกที่นี่นะ แก้วน้ำเปล่า เปิดเป็นน้ำร้อนนะคะ แช่ข้าวเหนียวได้เลยนะ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็นุ่มแล้ว ที่นี่กินน้ำก๊อกนะ ปาไม่ค่อยดื่มเย็นเท่าไหร่ เดี๋ยวดื่มเย็นมันจะตกใจตอนเช้าเนาะ น้ำแอปเปิลก็เย็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย มีข้อความส่งมาบ่อยมาก พากันแพนิค พากันกลัวอะไรหรือเปล่า ตกใจอะไรหรือเปล่า หรือส่งข่าวอะไรไปหรือเปล่าไม่รู้นะ คนจะอ่านข้อความบางทีก็ไม่กล้าอ่านนะ ว่าทำไมส่งมากระหน่ำขนาดนี้นะ เดี๋ยวปาต้องวางสายก่อน แล้วก็ค่อยมากินข้าวด้วยกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปาติดต่อปลายทางที่ส่งข้อความมาก่อนนะ ส่งมาเยอะมาก กลัวโควิดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้เมืองไทยระบาดเยอะมาก สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ